ยังตามน้องไรอันอีกเยอะ
ฮะ
อ่ะ
แค่ดมดม
<laughs> เดี๋ยวช่วงนี้จะได้ไปสนุกสนานกันแน่นอนนะกับศิลปินของเราวันนี้ใครมา
โอ้
ไรอันนะไรอันกาจบัณฑิตอยู่กับเราแล้วโอ้วันนี้แต่งตัวหล่อมาเลย
มาแล้วมาแล้ว พร้อมไหม พร้อมนะ เสียงห้ามตก
เตรียมตัวนะ
เสียงห้ามตกโอเคไหม
<laughs> โอเค
1 ชั่วโมงยาวๆครั้งนี้ขอบคุณนะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตากด้วยนะคะที่ให้พวกเราได้มาเจอกันแล้วก็ให้ได้เจอกับน้องไรอันกับบัณฑิตด้วยตอนนี้ศิลปินของเราพร้อมแล้วด้านหน้าเวทีพร้อมไหมคะ
จัดไป
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับไรอันกับบัณฑิตค่ะ
เฮ้ยดนตรีมารับไปไกลนะเอาใหม่ดีกว่า คิดว่ายังไม่มาคิดว่ายังไม่มา ขึ้นใหม่อีกทีมา ทำตามหน้าที่เดินขึ้นมาให้แล้วก็ต้องลงแค่นั้นจบ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับฝากมาให้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ นี่ ขอบคุณครับ ผัดกันผัดกัน พวกกันทั้งนั้นขอบคุณครับ อาหารหน้าหันหน้า อาหารไปสิ นี่แหละ โอเคครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ ขอรูปหนึ่งกดถูกไหมนะ ฮะไม่ใช่ถ่ายหน้าตัวเองนะ อ๋อนะครับนะครับคุณแม่นี่มีกำไรมาให้ด้วยไม่มีขาดทุน หยกพม่าด้วยเหรอครับเอาแล้วเอาแล้วล่ะ ได้นะครับนี่หยกพม่า ขอบคุณมากครับ โอ้โหถึงขั้นคลานถึงขั้นคลานนะ ท่านี่รู้เลยอ่ะ ว่าตอนสาวๆเนี่ยนั่งเล่นไพ่แล้วหนีตำรวจ คลานหนีออกมาคลานหนีว่าฉันไม่เกี่ยวนะฉันไม่เกี่ยวนะ ฉันเพิ่งตื่น เคยเห็นที่ไหนอ่ะ อ้าวเด็กกันมันจะเห็นที่ไหนได้อ่ะ ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวทำอ่ะ เออ ไม่จะตามฝากไว้อะไรครับขอบคุณครับ เอา double เลยทีนี้เอา double เลย เก็บสองเก็บไปสองวันนี้โอ้โหหวานหวาน นี่แหละ ขวัญอ่อนกันจริงๆนะ ขวัญกระเจิงไปหมดเอาร้องเพลงกันดีกว่า อ้าวป๊าป๊าบอกว่ายังไงลูกป๊าป๊าบอกว่าให้ร้องก่อนไงป๊าร้องเพลงอยู่ โอ้ยไหว้สวยด้วยขอบคุณค่ะลูกใครเนี่ย ลูกใคร ขอบคุณครับฮะ จำแม่ไม่ได้แล้วอ้าวผิดที่ใครแล้วเนี่ย เอ๊ะผิดที่เรา ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหเดินเข้ามาไม่มีตีไม่คุยเนาะ รอก่อนลูกรอก่อนฮะ ลูกสาวจำไม่ได้ครับนะฮะ ตอนนั้นมึนหัวอยู่ครับ นะฮะตอนนั้นเมาครับเมา ตอนนั้นเมาไฟครับ จะลืม